สวัสดีครับนี่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่เมื่อกี้เรารีวิวขีดหนึ่งไปแล้ว คราวนี้จะเป็นขีดสองนะครับของ sbt ศูนย์ ห้าขีดสอง Buddyfight นั่นเองนะครับ กล่องนี้คุณพ่อก็ต้องขอบคุณ คิด แอนด์ คิด เหมือนเดิมที่ส่งกล่องนี้คุณพ่อรีวิวก่อนเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ กล่องนี้ เห็นเห็นเด่นๆเลยนะฮะชัดๆเลยนะครับ ทั้งปกทั้ง ใบหน้ากล่องนั่นเองกับสายใหม่ที่หลายๆคนรอคอย คนเล่น Darkness หลายๆคนรอคอยนะครับ ก็เป็น Darkness สายใหม่ สายเบเรียล สาย หกร้อยหกสิบหก คลิ สาย เด็กล่ม <laughs> อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่จะเรียกนะฮะ ก็จะเป็นสายใหม่ คุณพ่อไม่แน่ใจว่าไอตัวสายเนี้ย มันจะอยู่ในมังงะหรือเปล่า แต่รู้สึกว่ามันจะไปอยู่ในนิยาย นิยายสั้นในเว็บบูชินะครับ ก็อันนี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าคุณพ่อไม่ได้ตาม ไม่ได้ตามของคนนี้เท่าไหร่นะ ก็ อาจจะต้องรอดูนี่ใน YouTube ว่าพี่ไม่มีขิงแมนจะมารีวิวให้หรือฟังให้ฟังหรือเปล่านะครับ แล้วก็ อ่ารีโมทไฟอย่าลืมไปเล่นได้นะครับ แล้วก็สแกนการ์ดได้ กล่องนี้มี สามสิบแปด ใบนะครับ เป็น Darkness เน้นๆนะครับสำหรับคนที่รอสายนี้ซื้อสี่กล่องคุณพ่อ ค่อนข้างจะเชื่อได้ว่าครบ น่าจะไม่ขาดอะไรเลย พอดีพอดีแบบครบแน่ๆนะครับ กับสายใหม่นั่นเองนะฮะ มา ก่อนอื่นก่อนใดนะ เอาสุ่มหลังกล่องออกมาเก็บไว้ก่อน เพิ่มนั่นแหละ โอเค หน้ากล่องก็จะเป็นฟอยล์หนึ่งใบนะครับ แล้วก็จะมีสุ่มหลังกล่องฟอยล์หนึ่งใบ หน้ากล่องก็จะเป็นฟอยล์ฟอยล์เส้น แต่ว่าดูในนี้อาจจะมองไม่เห็นนะ แต่นี่เป็นฟอยล์นะครับ นี่ นี่คือฟอยล์นะ มันสะท้อนอย่างนี้คือฟอยล์นะ ถ้ามันเป็นการ์ดธรรมดาจะไม่สะท้อนอย่างนี้นะ เห็นไหมสะท้อนได้เหมือนกันนะครับ โอเค มาเริ่ม มังกรปีศาจแห่งความริษยา Envy ก็ Seven Sin นะครับ บาททำเจ็ดนะ Envy บาทแห่งการอิจฉาริษยา ไซส์สามหกแปดพันสองคีแปดพัน คอคอสจ่ายสอง gauge top deck ยัสโซ หากเรามีเลือดหกหรือต่ำกว่าไซส์จะลดลงสามกลายเป็นไซส์ศูนย์ เคาน์เตอร์ในระหว่าง turn คู่แข่งเลือกการ์ด monster หรือ item คู่แข่งหนึ่งใบ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อเพื่ออ่าสามารถจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าจ่ายได้จั่วหนึ่ง ยกเลิกความสามารถของการ์ดใบที่ถูกเลือกและจับนอน หากเรามีเลือดหนึ่งหรือ หากเรามีเลือดหนึ่งการ์ดที่เลือกอยู่จะไม่สามารถลุกได้ด้วยแถม ก็ได้จั่ว ได้ใบเทคและจับนอนทิ้งเลยนะครับ อ่า มังกรเทพมังกรปีศาจแห่งความเกียจค้านสล็อตนะครับก็นั่นแหละ Seven Sin นั่นแหละ แปดพันหนึ่งคีสี่พันไซส์สาม คอคอสใจหนึ่ง gauge top deck ยัสโซหากเรามีมังกรปีศาจใบอื่นที่มีไซส์เป็นไซส์ไซส์ดั้งเดิมเป็นไซส์สามอยู่ไซส์ตัวนี้ลดลงสามด้วย อืมกลายเป็นไซส์สุดในสนามนั่นแหละ ก็จะให้สามารถปูบอร์ดสามได้สามตัวได้กลางซ้ายขวาได้นั่นเองนะครับ counter active เลือกมังกรปีศาจหนึ่งใบ และจ่ายหนึ่ง gauge หากทำลุกการ์ดที่เลือกก็ ทำให้เพื่อนลุกมาตีอีกรอบหนึ่งได้ อ่า S card นะครับบัดดี้นั่นเองนะครับมังกรปีศาจพาราณสูรเบเลียน ไซส์สามหนึ่งหมื่นสามพันสามขีดตูดหนึ่งหมื่นสามพัน call cost จ่ายสาม gauge นะครับเป็นเผ่าอ่ามังกรปีศาจนะเป็นเผ่าใหม่ การ์ดนี้บนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายเด้งขึ้นมือและคีไม่สามารถถูกลงได้จากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง หากเรามีพลังหนึ่ง หน่วย ตัวมันจะได้รับ penetrate และคริของมันจะกลายเป็นหกร้อยหกสิบหก มี move triple attack นะครับ นั่นแหละ หกร้อยหกสิบหกครินะฮะ การันตีตาย สามรอบแลกกันเลือดหนึ่งนะครับก็จะเป็น ตัวที่หลายๆคนรอคอยว่ามันเท่เบเลียนมันเท่แบบเท่มากนะฮะ แล้วมันลูกเล่นมันน่าเล่นมากๆนั่นแหละ มังกรปีศาจปูเทโร่ เคาน์เตอร์หากเรามีมังกรปีศาจใบอื่นอยู่บนสนาม เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสองใบสามารถทิ้งมือได้หากทำ ใน turn นี้การ์ดที่เลือก จะลบพลังหนึ่งหมื่น จากนั้นหากเรามีเลือดหนึ่ง ใน turn นี้ การ์ดที่เลือกอยู่ลบสามขีด้วย <laughs> มังกรปีศาจคอนิกหกพันหนึ่งคีสามพัน อ่า call cost จ่ายหนึ่ง gauge ทดิกัสโซหากเรามีเลือดหกหรือต่ำกว่าไซส์จะลดลงสองกลายเป็นไซส์ศูนย์เหมือนเดิม และก็เมื่อการ์ดนี้โจมตีทำลาย มอนคู่แข่งหนึ่งใบ หากมีเลือดหกหรือต่ำกว่าถอด soul ทั้งหมดและทำลายด้วย เกินไป มันก็มีสัตว์คาระคาปะคาปราเคาน์เตอร์หากเรามีมังกรปีศาจบนสนามเลือกการ์ดบนสนามของเราหนึ่งใบ ทิ้งการ์ดนี้จากมือหากทำ การ์ดที่เลือกอยู่พลังลบห้าพันเอ้ยพลังบวกห้าพัน จากนั้นหากมีเลือดหกหรือต่ำกว่าบวกหนึ่งแสนแทนโอ้โห พาวโร หากเรามีเลือดหกหรือต่ำกว่าการ์ดลดลงหนึ่งกลายเป็นไซส์ศูนย์ อ่าเมื่อ monster มังกรปีศาจที่เป็นไซส์เป็นสองหรือสูงกว่าโจมตีทิ้งหนึ่ง gauge คู่แข่งแล้วก็ได้หนึ่ง gauge แทน มังกรปีศาจลูปุน ลูปุส ไซส์ศูนย์นะครับมังกรปีศาจลูปุส สามารถ call ได้หนึ่งหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามหากเรามีมังกรปีศาจใบอื่นบนสนามนำ top deck เข้า gauge สองใบเข้า gauge จั่วหนึ่ง ถ้ามีเลือดหกหรือต่ำกว่าได้จั่วอีกหนึ่งใบ นำการ์ดนี้เข้าสู่ soul ของ monster มังกรปีศาจที่ใบอื่นบนสนามเรา อ่าหากการ์ดที่อยู่บน soul มังกรปีศาจการ์ดแบบได้ soul guard ถ้ามีหกต่ำกว่า บวกพลังหมื่นแล้วก็ตูดหมื่นด้วยโอ้โห มังกรปีศาจอิชิอะ ชิมิอา เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม ทิ้งมือหนึ่งใบหากทำ นำ monster มังกรปีศาจที่มีติดที่อ๋อหาเบเลียวขึ้นมือนะครับและสับกอง หากมังกรปีศาจที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็นสามออกจากสนาม สามารถเอาใบนี้ออกสนามแทนได้ บึ้มตัวมันแทน มังกรปีศาจกรีปุส จ่ายหนึ่ง gauge call cost skill มังกรปีศาจทุกใบมันสนามไม่สามารถถูกจับนอนได้ แล้วก็ ไม่สามารถยกเลิก skill ได้ด้วย เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำมังกรปีศาจไซส์สามจาก drop หนึ่งใบเด้งขึ้นมือปุ๊หาของ แล้วก็ห้ามใบเทคห้ามนอน อ่ามังกรปีศาจเคลโก้ counter active ใน turn ในระหว่างที่ในระหว่าง การโจมตีทางคู่แข่งสามารถจ่ายหนึ่ง gauge หากทำ call การนี้จากมือย้ายแล้วอ๋อ ก็ call ตัวมันมาแล้วก็ย้ายเป้ามาตีมัน เป็นการ์ดกึ่งกึ่งโล่ แล้วก็เมื่อการ์ดที่ใน turn คู่แข่ง หากเรามีเลือดหนึ่งได้จั่วคืนหนึ่งด้วย ก็อย่า อย่า call ช่องกลาง ถ้า call ช่องกลางก็ penetrate ไปเลยนะครับ ให้ call ช่องข้างนะ มังกรปีศาจเคอร์วูสเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม top deck เข้า gauge หากเรามีเลือดหกหรือต่ำกว่าสามใบเข้า gauge แทน เดียบอลเดีย เดียบลอสโซ อ่า call cost ทำลายมังกรปีศาจหนึ่งใบบนสนามเรานำ top deck สองใบเข้าสู่ gauge แล้วก็จั่วสองหากมีเลือดหกหรือต่ำกว่าได้จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบใช้ turn ละครั้ง บึ้มสองสอง gauge สามจั่ว วงแหวนผูกพันผูกพันธะแห่งการเรียกปีศาจ อ่า cast cost ทิ้งมือหนึ่งใบดู deck ห้าใบ เอา monster หรือ item มังกรปีศาจรวมกันไม่เกินสองใบ ขึ้นมือ ที่เหลือเข้า gauge ไล่ turn ละครั้ง สาม gauge สี่ gauge ท่วงทำนองของจันทราปีศาจไล่ได้เมื่อ turn คู่แข่งแล้วเรามีมังกรปีศาจบนสนามเราเคาน์เตอร์ อันนี้เป็นโล่ ยกเลิก เลือกหนึ่งอย่างจากสองอย่าง จั่วหนึ่ง แล้วก็ damage จะกลายเป็นศูนย์ อีก skill หนึ่ง สามารถจ่าย พลังชีวิตกี่หน่วยก็ได้ ถ้าทำใน turn นี้ damage ที่ลดลงตามจำนวนพลังชีวิตที่จ่ายไปอ๋อ ใน turn นี้นะ ใน turn นี้ หมายความว่าถ้าคุณมีเลือดสิบคุณสามารถจ่ายเลือดเก้าเพื่อที่จะทำให้ความเสียหายแล้วลดลง เก้าหน่วย คู่ต่อสู้ต้องตีสิบคริถึงจะ ทำให้เราเลือดกลายเป็นศูนย์ได้ อู้และก็เมื่อเราเลือดสิเลือดหนึ่ง เบลเลียวก็จะมีหกเท่าสิบหกคริใน turn ต่อไปไงครับ Get get อยู่ Chaotic Pain จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ทิ้ง top deck สามใบลง drop แล้วก็ได้สาม gauge ธรรมดาเนาะ แต่ได้ gauge เยอะอยู่ Diablos Glaive จ่ายหนึ่ง gauge top deck อ่านำ monster หรือ item มังกรปีศาจที่แตกกันไม่เกินสองใบจาก drop ขึ้นมือหาของหา item กับ มอน อันนี้เป็น แอบ อัญเชิญเสริมพลังหมายความว่าต้องมีการเด้งเลือดแน่นอนนะครับ Diablos Conversion หากเรามีหากเรามีเลือดหนึ่ง สามารถไล่ได้ไม่ต้องจ่าย call cost อ่า cast cost จ่ายสองหน่วย เลือดสองหน่วย counter call มังกรปีศาจไม่เกินหนึ่งใบจาก drop โดยจ่าย call cost จากนั้นหากมีเลือดหกหรือต่ำกว่า การ์ดใบนั้นจะได้ power บวกหมื่นตูดบวกหมื่นแล้วก็สามารถได้ไล่ได้ turn ละครั้งนั่นเอง อันนี้เป็นร้อยศูนย์นะครับ ทำลาย monster กี่ใบก็ได้บนสนามเราจั่วหนึ่งใบ ตาม monster ที่ถูกทำลาย ใช้ turn ละครั้ง d e b o t Depotion หากเรามีเลือดหนึ่งสามารถไล่ได้ไม่ต้องจ่าย cast cost cast cost ทำลายมังกรปีศาจและจ่ายสอง gauge นะครับ อ่าเคาน์เตอร์ด้วยหนึ่งอย่างสองอย่างทำลาย monster คู่แข่งทุกใบหรือ ทิ้ง gauge คู่แข่งสาม gauge อันนี้เป็นโล่อีกใบ Diablos Shield ไล่ได้ ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งโจมตี และเรามีมังกรปีศาจบนสนามเรากันเอาไปเล่นกับสายอื่น เคาน์เตอร์ลดการโจมตีจากนั้นหากมีเลือดหกหรือต่ำกว่า ได้หนึ่ง gauge หนึ่งจั่ว ก็ มัน deck เนี้ยมันมันมีพวกอย่างเงี้ยเยอะเพราะว่า เลือดเราเหลือหนึ่งไงมันไม่มันมันสามารถที่แบบเราเล่นให้เราเลือดเหลือหนึ่งได้แล้วมันมีโล่สามใบมันมีมอนไซส์ศูนย์ มีไอโล่โล่โล่ลดเลือด แล้วก็โล่นี้เพื่อที่จะ save ชีวิตคนเล่นนั่นเองนะครับ แบบ มันต้องมีคนที่เล่นแบบเลือดเหลือหนึ่งอ่ะแล้วผมจะใช้ใบเลือดตีหกแล้วสิบหกขีดทุก turn เพราะฉะนั้น ใส่ Dragon Shield ไปด้วยอีกใบหนึ่งก็ได้ แต่ว่ามันเพิ่มเลือดหนึ่งนะ <laughs> เอ๊ะ Dragon Shield เพิ่มเลือดหนึ่งปะช่างมันเถอะลืมไปแล้ว อ่าเพลงวอลแห่งจันทราสีชาติเซตนะครับ เมื่อ monster มังกรปีศาจเข้าสู่สนาม top deck สองใบเข้า gauge ใช้ turn ละครั้ง แล้วก็ หากเราพลังกลายเป็นศูนย์สามารถเอาการ์ดใบนี้ลง drop ถ้าทำ top เอา top deck ลง drop ถ้าเป็นมังกรปีศาจ จะได้เลือดหนึ่ง เลือดเลือดจะกลายเป็นหนึ่งก็คือ ชุบได้ชุบที่มีใบนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าพวกเจอไอ้พวก Impact ที่บอกว่าตายแล้วตายเลยก็ไม่ได้นะ ตายแล้วตายเลยก็คือเกิดก่อนไอ้พวกนี้นะ Death Astray อ่าห้วงลึกรอเป็นกลางๆ ไล่ได้เมื่อมีเลือดสี่หรือมากกว่า Cast cost พลังของเราจะกลายเป็นสามหน่วย อ่า อีก skill หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดจั่วสี่ อ๋อ ก็แลกกับการที่มีเลือดสาม เลือดสี่กันให้กลายเป็นเลือดสามแล้วก็เปลี่ยนมือทั้งหมด เดียบอส Storm ใน turn นี้ power ของมังกรปีศาจทุกใบไม่สามารถถูกลดลงได้ เมื่อมังกรปีศาจไซส์สามโจมตีทำลายมอนคู่แข่งทำลายการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็หากทำลายสำเร็จ ทิ้ง gauge ด้วยแถม เดียบอสเดโทรไล่การ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งโจมตีใน turn คู่แข่ง และเรามีมังกรปีศาจบนสนามเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากเรามีเลือดหกหรือต่ำกว่า top deck สองใบเข้า gauge ทิ้ง gauge คู่แข่งสองใบก็โล่อีกใบหนึ่ง <laughs> คือไม่ต้องใส่โล่มังกรดำก็ได้ ตอนนี้มีโล่สี่ใบแล้ว Negative Sense Negative Survive ร่ายการ์ดนี้ได้ระหว่าง turn คู่แข่ง และเรามีมังกรปีศาจบนสนามจ่ายสอง gauge ใน turn นี้หากเราพลังชีวิตกลายเป็นศูนย์พลังชีวิตเราจะกลายเป็นหนึ่งแทนก็อีกใบหนึ่งโล่อีกใบหนึ่งอ่า item นะครับร่มทมิฬแห่งความมืดนิรันดร์อัมเบลสามพันหนึ่งคิ equip cost นำมังกรปีศาจจาก drop สองใบเข้า soul จ่ายสอง gauge พลังชีวิตของเราจะไม่สามารถได้รับความเสียหายจากความสามารถของการ์ดก็คือกัน penetrate กับกันพวกการ์ดที่ยิงเลือด และหากเรามีพลังชีวิตหนึ่งตัวมันจะมี power หมื่นบวกหมื่นแล้วก็บวกสองคีเป็นตีหมื่นสามสามคีเมื่อการนี้โจมตีทิ้ง gauge คู่แข่งหนึ่งใบหากมีเลือดหนึ่งเลือดหนึ่งหน่วยจั่วหนึ่งแล้วก็เลือกทิ้งมือด้วยโคตรเก่งเลยนะฮะ Impact ไม้ตายนะฮะ Eradicate Awake ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อโจมตีสองครั้งขึ้นไป link attack นั้นเป็นหนึ่งจ่ายสอง gauge เลือกมันก็เป็นสายเราหนึ่งใบสร้างความเสียหายให้พลังชีวิตตาม critical ของเรา มันเขียนเหมือนง่ายนะ แต่ตีสองครั้งจ่ายสอง gauge แล้วผมชี้เบเลียวเลือดเหลือหนึ่งยิงของเราสิบหกคีฮัลโหล แล้วก็ flag นะครับ โอ้ให้ flag มาทุกอันเลยนะ ค่อนข้างดี แล้วก็กล่องนี้ก็จะมีของเสริมของ Legend ที่เป็นสายย่อยๆ ก็คือคิดหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นสายฮอลัสสายอเล็กซะเยอะ อันนี้มาจะเป็นสายกลางๆ และกับสายเก่าๆนะครับ เป็นราชาภูตพรายอันเวลิสจ่ายสอง gauge top deck ยัด soul วีรบุรุษทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกใบเทคได้ หากในช่อง drop เรามีวีรบุรุษหรือภูตชื่อแตกต่างกันสามใบ การ์ดนี้บวกสองคีได้ pen หากมีห้าใบห้าหรือหกเนี่ยอ๋อหกใบอ่าหรือมากกว่าการ์ดทุกใบบนสนามบวกพลังอ่าการแข่งการ์ดทุกใบคู่แข่ง power ลบห้าตัวลบห้าหากมีเก้าใบยกเลิก skill ด้วย move double attack soulguard วาคิลี่อีกใบหนึ่งเนาะ แคทคอร์สคอคอร์สจ่ายสอง gauge top deck เข้า soul active เลือกทิ้งมือหนึ่งใบ เพื่อดู top deck สามใบ จากกองเราหรือกองคู่แข่ง และวางเรียงลำดับจากนั้นจั่วหนึ่ง สามารถใช้ได้ turn ละครั้ง <laughs> วางสนุกคู่แข่งได้ วีรบุรุษนะครับ ผู้กล้าดวงแกร่งแอสพอตโฟ คอคอร์สนำการ์ดบนสนามหนึ่งใบลง drop หาก drop เรามีวีรบุรุษสามใบ ไซส์ลดลงสองเคาน์เตอร์เลือกวีรบุรุษบนสนามหนึ่งใบ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าทำลุกการ์ดที่เลือก หากมีวีรบุรุษชื่อใน drop ต่างกันห้าใบ ลุกการ์ดที่เลือกและบวกคีย์ให้ด้วย ใช้ได้ละครั้ง ตัวมันเป็น double attack อันนี้ใบลีเนาะโอดิเซอุสหากเราสวมใส่ไอเทมวีรบุรุษอยู่การ์ดนี้บวกพลัง สามพัน แล้วก็เมื่อเราสวมใส่ไอเทมวีรบุรุษอยู่การ์ดสามารถทิ้งการ์ดนี้จากมือให้ทำจะได้เลือดหนึ่งจั่วหนึ่งก็ใส่กับดูแลนไอ้ไม่ใช่ดูแลนสิใส่กับไอเลวันทีนได้เนาะใช่ไหมเออเลวันทีนใช่ไหมไม่ใช่สิเออช่างมันเถอะลืมชื่อแล้ว deck ดาบอะเมอร์ลินเมอร์ลินเหมือนกับไบลีหรือว่าเป็นตัวใหม่ก็ไม่รู้เนาะอินอินซิบัสบลัดทิ้งวีรบุรุษหนึ่งใบจ่ายสอง gauge เพื่อดู top ห้านำเวทมนต์หรือไอเทมวีรบุรุษไม่เกินสองใบขึ้นมือ แล้วก็เรียงที่เหลือเรียงใต้ ใช้ turn ละครั้งบารมีอันไม่ตายจ่ายหนึ่ง gauge rest การ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบหากในทั้งเรามีวีรบุรุษสิบใบ rest ทุกใบแทนนะครับ เราพูดผู้อย่างแข็งเคาน์เตอร์ได้สอง gauge อ่าอันนี้อันนี้เวทลีแน่นอน มหาเวทไวทัชไล่การ์ดนี้ได้เมื่อจบการต่อสู้ครั้งแรกใน turn คู่แข่งจ่ายสอง gauge สองเลือดจบ phase นะครับ ตัด phase หน้าด้านๆเลยนั่นเองก็เป็นใบตัด phase ของ legend เองนะฮะตำนานวีรชนไล่ได้เมื่อบนสนามมีวีรบุรุษสองใบหรือมากกว่า นำการ์ดสี่ใบจาก top deck เข้า gauge สามารถใช้ turn ละครั้งก็ gauge นั่นเอง อันนี้เป็นเวทเก่าเหมือนกันอ๋ออันนี้เป็นใบรี รหัสรีหมดเลยนี่ เพิ่งเห็นรหัสเนาะอันนี้อันนี้เป็นรหัสรีเพราะว่าเป็น เอ็กซ์ บี ที นะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสรีเพราะเป็น เอ็กซ์ บี ที เหมือนกันอ่าตำนานแห่งปราดดาบไล่ได้เมื่อสวมใส่เทพวีรบุรุษอยู่ใจหนึ่งเลือดเลือกความสามารถหนึ่งอย่างนะครับอ่าสามารถทิ้งไอเทมวีรบุรุษหนึ่งใบเพื่อที่จั่วสองหรือไอเทมวีรบุรุษทุกใบบวกพลัง เจ็ดพัน นั่นเอง อันนี้ก็เวทลีนะเมอร์ลินไล่ได้เมื่อบนสนามมีวีรบุรุษดู top deck สามใบเอาหนึ่งใบเข้า gauge ที่เหลือขึ้นมือหมอหนึ่งใบวีรบุรุษหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็ทิ้งหนึ่งใบนะครับ Impossible Blade Wall Set Counter นะครับนำวีรบุรุษ ที่เป็น monster หรือ item จาก สนามเราลง drop เลือดหนึ่งอย่าง ครั้งต่อไปจะกลายเป็นศูนย์ความเสียหายหรือว่าจั่วหนึ่ง Cloud Sotus อ่าอันนี้เป็นใบใหม่นะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่รหัสรีแล้ว อันนี้เป็นรหัส sbt ศูนย์ ห้า แล้ว เป็นอาวุธใหม่ของ วีรบุรุษนะครับ ก็เหมือนเดิมเอาไปเล่นกับไอ้ดาบได้นะ อ่า Equip Cost หากในช่อง drop เรามีวีรบุรุษสิบใบหรือมากกว่าทิ้งวีรบุรุษบนมือหนึ่งใบ อืม หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าไม่มีถ้าถ้าใน drop เราไม่มีวีรบุรุษสิบใบก็ไม่ต้องทิ้งเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจนะ หากการ์ดนี้โจมตีที่ไม่ใช่ link attack ความเสียหายลดลงไม่ได้เคาน์เตอร์ เมื่อคู่แข่งทำการโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ใส่ชีวิตเรา สามารถจ่ายหนึ่งเลือดยกเลิกการโจมตีได้ โอ้ เก่ง ดูแลนดัลอันนี้เป็นเวทลีนะดูแลนดัลลี อ่าสามารถจะเป็น buddy ได้ จ่ายหนึ่ง gauge หนึ่งเลือด แล้วก็ เคาน์เตอร์ Hand of the King สามารถสวมใส่การ์ดที่ติดดาบราชันในชื่อการ์ด หากหากเราสวมใส่การ์ดที่ติดคำว่าดาบราชันอยู่ สามารถสวมใส่การ์ดนี้ได้โดยที่โดยจ่าย Equip Cost อ่าใช้ turn ละครั้งนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งเวลาบุรุษทุกใบไม่สามารถถูกทำลายจากความสามารถการคู่แข่งได้ อ่ามี Equipment Change ก็คือสามารถเปลี่ยนดาบได้นั่นเองนะ แล้วก็ ไม้ตายของดูแลนดัล ไล่ได้เมื่อมีวีรบุรุษ ในช่อง drop เราชื่อไม่ซ้ำกันสี่ใบหรือมากกว่าจ่ายสอง gauge ทำลายมอน แล้วก็ เวททุกใบของคู่แข่ง ธง อ่ะ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ เป็นของเสริมอัศวินอัศวินแดนชำระกำเนิดใหม่นะ ก็จะเป็นอัศวินแดนชำระที่เล่นกับดราก้อนเวิลด์นะครับ อัศวินแดนชำระกำเนิดใหม่ Needle Claw Dragon เมื่อการที่ถูกทำลายได้เข้าสมังการในระหว่าง Attack Phase top deck สองใบเข้า gauge ได้เลือดสองมังกรเกาะเหล็ก ต้องมีมังกรเกาะเหล็กไซส์สองนะครับ ตกคำว่าเหล็กเนาะ หรือสูงกว่าที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul จะบวกพลัง ห้าพัน แล้วก็ได้ penetrate แล้วก็การ์ดใน soul ไม่สามารถถูกถอดได้ด้วยเก่ง เพราะว่าเอามาเล่นกับ เอามาเล่นกับไอ้เจ้า อ่าออคัสซอสมันสามารถดูดเข้า soul ได้ไง ก็ อยู่ใน soul ก็เก่ง มอบเกียรติยศให้ดาบ คมดาบไม่มีวันตาย คมอีกแล้ว คือนอกจากจะเท่แล้วยัง ชื่อเวทมนต์ทุกใบคมเหลือเกิน อ่าได้การ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งโจมตีแล้วมีมังกรเกราะเหล็กอยู่บนสนามเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี จากนั้นสามารถ ทำลายการ์ดที่ติดมังอัศวินในทำละหนึ่งใบถ้าทำได้เลือดสอง และยิงเลือดสองคู่แข่งก็คือสามารถยกเลิกการโจมตีและสามารถที่จะยิงเลือดสวนได้อีก อืมอันนี้เป็นรีเคออสไม่ใช่รีเสียนี่เป็นรหัสศูนย์ห้านี่ อ่าเคออส อันเบลิออน skill โดโดโดราโกรีเอช เมื่อการนี้อยู่บนสนามเราลงช่อง drop สามารถ top deck สองใบ สามารถนำ top deck สองใบลง drop จั่วหนึ่งใช้ turn ละครั้งฝ่ามือ อันนี้เหมือนเดิมนะครับเป็นใบรีเนาะ รี skill แสดงว่าอันนี้ก็เป็นใบรี skill เหมือนกันเหรออ๋อ โอเคก็รี skill ที่แก้นะครับน่าจะ skill ผิดในกล่องที่แล้วนู่น อ่ะ มาดูหลังกล่องกันดีกว่า <laughs> เกินปุยมุ้ย เดี๋ยวสิ โอ้โห กล่องที่แล้วได้สีแดง กล่องนี้ได้สีเขียวได้สีฟ้า <laughs> โอเคโอเค จัดไป มาเป็นคู่นะฮะก็จะเป็นส่วนหลังกล่องได้เป็นฮอลัสฮอลัสอ่าฟริซ่าฮอลัสนะครับซึ่ง เหมือนเดิมคิดคิดส่งสุ่มหลังกล่องมาให้ดูด้วยนะเมื่อกี้คุณพ่อก็ให้ดูไปจริงแล้ว ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนหลังกล่องก็จะมี เบลเซนทอร์ที่เป็น buddy rare นะครับก็จะเป็นสุ่มหลังกล่องทุกใบจะเป็นปั๊ม ปั๊มนูนนะครับปั๊มนูนฟอยล์ทุกใบ แล้วก็มีเป็น เอส พี นะครับนี่ ของเซนทอร์ มีแมกมาฮอลัส buddy rare อ่า อ่ะ แล้วก็ฟิซ่าฮอลัส buddy rare อันนี้อยู่นี่นะอีกใบหนึ่งที่ได้มา อ่าแล้วก็มีเป็นอันนี้เป็นขอบทอง art ติดกันนะครับ แล้วก็มี Burial เอส พี นะครับเท่มาก โอเคก็ รอดูรอชม deck profile ได้ซึ่งที่จะมีแน่นอนก็คือเหมือนเดิม Dragon นะครับแล้วก็อัศวินในชำระก็จะมีเพราะว่าคุณพ่อจะถือว่าอัศวินในชำระเป็น Dragon World นะครับ <laughs> นาดันดานเพราะอยากเล่นนะครับก็ เห็นเห็นแล้วก็จะมี ที่คิดว่าจะทำนะคุยกันเพราะว่าจะไปแล้วนะที่คิดว่าจะทำในกล่องนี้ก็จะมี อ่า G Boot Craft ที่ซื้อสี่กล่องและจัดเลยใช้สี่กล่องโดยที่ไม่ต้องใช้ของเก่ากับ deck ที่คุณพ่อจะจัดเล่นเป็น deck หลักเลยที่เป็น G Boot Craft ที่ใช้ของเก่าด้วย แล้วก็อัศวินชำระที่จะเสริมของใหม่เข้าไปดูซิว่ามันจะเก่งขึ้นไหมนะครับแล้วก็ ลูกหลักนะครับ ห้าเขานั่นเองนะฮะห้าเขาก็น่า มันมันเสริมแค่สองใบอ่ะอาจจะลองดูแล้วกันอาจจะ ถ่ายมาให้ดูเพราะว่ามันเสริมถึงจะเสริมน้อยแต่ก็เสริมนะ โอเคก็ไปแล้วสองคลิปจุกๆนะฮะ ชั่วโมงหนึ่งดูกันตาแฉะ ถ้าดูถึงตรงนี้ต้องขอบคุณมากๆถ้าดูทั้งสองคลิปนะครับ แล้วก็จะปีใหม่แล้วไม่แน่ใจว่าจะมีคลิปอีกไหมในปีนี้ ถ้าไม่มีก็อาจจะรอชมวันที่หนึ่งเลยละกัน ก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีปีใหม่มีความสุขทุกท่านนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ